ร่วมจัดไปโดยแบรนด์ซุปไก่สกัด กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พีรพลคุณผู้ชมครับ ในโลกของเทนนิสนั้นแน่นอนตอนนี้บุคคลที่ดังที่สุดนะ ของเอเชียสมัยก่อนเรามีภราดรศรีชาพันธ์นะครับซุปเปอร์โบว์เคยขึ้นไปเป็นเบอร์เก้าของโลก แต่ถ้าเกิดหากพูดถึงเบอร์หนึ่งแล้วเป็นเบอร์หนึ่งน่าจะใช้คำว่าตลอดกาลหรือเจ๋งที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมาก็คือทางด้านโรเจอร์เฟเดอเรอร์แต่คุณผู้ชมครับเสน่ห์ของกีฬาก็คือเวลามีใครก็ตามถูกยกย่องให้เป็นที่สุดของที่สุดเสน่ห์ของกีฬาก็คือโลกนี้ จะมีเซอร์ไพรส์ให้เราว่าอ่ะ มาแล้วคนที่อาจจะเก่งกว่าที่สุดของที่สุดตลอดกาลแล้วก็จะเป็นแบบนี้แหละครับตลอดไป นั่นคือเสน่ห์ของกีฬาครับเขาคนนี้สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ใหญ่มากๆซ้ำไปซ้ำมา repeat ไป repeat มาซ้อนซ้อนซ้อน ได้เป็นประวัติศาสตร์ และที่สำคัญที่สุดครับความเก่งเขาวัดกันอย่างไรหนึ่งเขาวัดว่าเวลาคุณชนะเนี่ยคุณชนะ มากแค่ไหน กับสองก็คือช่องว่างระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองห่างกันเพียงใด ยิ่งห่างก็หมายความว่าเบอร์หนึ่งนั้นยิ่งเทพเขาคนนี้เพิ่งสร้างสถิติเป็นนักเทนนิสเบอร์หนึ่งซึ่งโชว์ฟอร์มสุดเทพทิ้งอันดับที่สองมากที่สุดเท่าที่โลกเทนนิสเคย มีมา อะไรจะปานนั้น Who is he? เขาเป็นใคร
ถ้าพูดถึงตัวพ่อวงการเทนนิสต้องยกให้เขาคนนี้เลยโนวัคโยโควิชนักเทนนิสมือหนึ่งของโลกวัย ยี่สิบเจ็ด จากเซอร์เบียสำหรับโนวัคแล้วสถิติมีไว้ทำลายเพราะเขาทำสถิติใหม่ๆเอาไว้มากมายเริ่มตั้งแต่เป็นนักเทนนิสจากเซอร์เบียคนแรกที่ได้แชมป์รายการใหญ่ๆและนักเทนนิสคนแรกที่ได้แชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่นถึง ห้า สมัย หลังจากคว้าแชมป์ออสเตรเลียนโอเพ่น สองพันสิบห้า ไปเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาล่าสุดเขาทำสถิติใหม่อีกครั้งเมื่อสามารถคว้าแชมป์การแข่งขันเทนนิสที่ยิ่งใหญ่กว่าโอลิมปิกหรือที่เรียกกันว่ามาสเตอร์ หนึ่งพัน ได้ถึง สาม ทัวร์นาเมนต์ติดต่อกันเป็นคนแรกของโลกเท่ากับว่า สี่ รายการที่ใหญ่ที่สุดของปีนี้โนวัคชนะรวด ทำให้ตอนนี้แม้ว่าจะผ่านมาแค่ สี่ เดือนแต่เงินรางวัลรวมของเขาพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเข้าไปแล้วและการได้แชมป์ในครั้งนี้ยังทำให้โนวัคเป็นมือหนึ่งของโลกคนแรกที่มีคะแนนมากกว่ามือสองเกิน ห้าพัน แต้ม พูดกันง่ายๆ มือสองของโลกตอนนี้ก็คือโรเจอร์ เฟเดอเรอร์จากสวิตเซอร์แลนด์ ถ้าหากว่าอยากขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแทนโนวัคเฟดต้องได้แชมป์หกรายการติดต่อกัน และยังต้องแช่งให้โนวัคไม่ชนะอะไรเลย เพื่อจะแซงขึ้นมาเป็นที่หนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่ายากและหากเป็นจริงก็ไม่ใช่เร็วๆนี้แน่นอนครับ
โนวัค โจโควิชครับเขาคนนี้นี่แหละครับ the next big thing หรือว่าที่สุดของที่สุดคนต่อไป พูดแล้วก็อยากจะเห็นจริงๆนะฮะพาราดอนสองเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะมีนะฮะตอนนี้พี่ชายผมก็ไปตีกอล์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็อย่างที่บอกครับไม่มีความสุขอะไรจะมากไปกว่าการที่เราได้อ่านข่าวหรือการที่เราได้ทำรายการเกี่ยวกับนักกีฬาซึ่งเป็นคนของชาติเราเอง สักวันหนึ่งครับบอกว่าวันนั้นจะกลับมาอีกครั้ง ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ก็อาทิตย์หน้านะครับกลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมเวลาดีนะครับสี่ทุ่มสิบห้าทางช่อง สาม Variety ช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด ส่วนใครอยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับ นอกจากรายการนี้รายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์ Top News และก็ทางด้านของแชมป์จัดไปก็สามารถหาชมได้นะครับในช่องข้างล่างนี้เลย แล้วก็คุณผู้ชมครับนอนหลับฝันดีนะครับหากใครไม่อยากรอถึงวันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็เจอกันเวลาเดิมเวลาดีในรายการชอทเด็ด กีฬาแชมป์คุณผู้ชมครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่อง สาม HD ช่อง หนึ่ง ช่อง สามสิบสาม หรือว่า สี่สิบสาม ทีมงานขึ้นให้ด้วยแล้วกันนะครับมีความสุข มากๆ Good night สวัสดีครับ